ในช่วงเวลามากกว่าหนึ่งปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่ท่าอากาศยานนานาชาติเอ้อโจว มณฑลหูเป่ย ถูกทำให้เป็นท่าอากาศยานขนส่งสินค้าเฉพาะด้านแห่งแรกของเอเชีย ได้เริ่มเปิดให้บริการขนส่งสินค้านำเข้าและส่งออก จนถึงขณะนี้มีปริมาณขนส่งเพิ่มสูงอย่างรวดเร็ว ท่าอากาศยานนานาชาติฮวาหู เอ้อโจวได้รับการอนุมัติจากรัฐบาลจีนให้ดำเนินการขนส่งสินค้าส่งออกนำเข้าเฉพาะสินค้าเมื่อหนึ่งปีก่อน และได้เปิดเส้นทางการบินระหว่างประเทศทั้งหมด 38 เส้นทาง โดยเชื่อมโยงเข้ากับเส้นทางขนส่งทางอากาศของ 28 ประเทศ และ 5 ภูมิภาค รวมถึง 42 ประเทศ ในกลุ่มความร่วมมือ หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง ซึ่งมีอยู่ในทั้งภูมิภาคยุโรป อเมริกา เอเชีย และแอฟริกานับตั้งแต่ท่าอากาศยานนานาชาติเอ้อโจว ร่วมดำเนินการเพื่อการค้าระหว่างประเทศ มีเที่ยวบินขนส่งสินค้าเข้าและออกจำนวน 8,795 เที่ยวบิน โดยมีปริมาณการขนส่งสินค้าและไปรษณีย์ผ่านแดน 338,400 ตัน ซึ่งเพิ่มขึ้น 5.1 เท่า และ 4.1 เท่าจากปีก่อน เนื่องจากท่าอากาศยานแห่งนี้เป็นศูนย์กลางการขนส่งที่สำคัญ จึงจัดให้มีบริการนวัตกรรมต่างๆ เช่น การตรวจสอบอัจฉริยะ การติดตามด้านโลจิสติกส์อัจฉริยะ เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพพิธีการศุลกากรอีกด้วย